ดีกว่าค่ะว่าครูนาเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆเกชิญค่ะดูในสไลด์พ,พร้อมๆกันเลยค่ะลูกเรื่องอะไรเอ่ยอ้าวโจทย์หัวข้อเรื่องวันนี้ไว้เลยค่ะภัยทางเพศน,นะคะเอนะคะวันนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเด็กๆนะคะภัยทางเพศน,นะคะเอ๊จะเป็นอย่างอ้าวนะะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะสังคมเดี๋ยวนี้นะคะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะภัยนั้น ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะผู้ชายก็มีโอกาสเจอไหมคะลูกมีโอกาสได้เจอนะ,ะหรือว่าอาจจะได้ก็เรียกว่าภัยทางเพศนะคะชานั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ต้องระมัดระวังตนเองนะคะระมัดระวังตนเองนะคะไม่ไปเที่ยวเล่นตามลําพังนะคะหรือว่าไปไหนไหนจดหัวข้อเสร็จหรือยังคะบันทึกเสร็จหรือยังเอ่ย ถ้าเสร็จแล้วเราไปทราบความหมายกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะใครยังไม่บันทึกบ้างยกมือหัวข้อวันนี้นะคะ,ะเด็กๆนะคะเคยดูข่าวแบบนี้หรือเปล่าเอ่ยเคยได้ยินข่าวไหมคะข่าวที่ว่าเกี่ยวกับนะะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะเป็นข่าวที่เดี๋ยวนี้ใกล้ตัวเราไม่เอ่ย ใกล้ชิดกับตัวเรานะคะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเอ่อก็เรียกว่ารู้จักระมัดระวังนะคะอันตรายต่างๆนั่นเองนะคะอ,อ่านแล้วก็บันทึกพร้อมกันเลยค่ะลูก นี่ค,คือความหมายการร่วงละเมิดเด็กๆบันทึกไปด้วยนะคะทั้งหมดเลยนะคะความหมายไม่เยอะหรอกค่ะไม่เยอะหรอกนะครับค่อยๆบันทึกไปนะคะนี่ก็คือความหมายการร่วงละเมิดทางเพศนะคะหมายถึงว่าการที่คนหนึ่งคนใดนะคะกระทําทางกายนะคะหรือทางวาจาวาจาก,ก็คือคําพูดน,นั่นเองนะคะเพื่อเอาเปรียบคนอื่นนะคะหรือว่าอย่างเช่นพูดจาเป็นไงคะลูกอย่างเช่นพูดจาเขาเรียกว่า อาพูดจาเอหยาบคายนี่มันเกี่ยวไหมคะมนะพูดจาเขาเรียกว่าล่วงเกินนะคะหรือว่าคําที่เขาเรียกเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวก็เรียกว่านะคะการล่วงทางกายก็อย่างเช่นการกอดการจับไม้จับมือนะคะหรือว่ามากกว่านั้นนะคะนี่เกาเรียกว่าการล่วงละเมิดทางเพศโดยที่เจ้าตัวนั้นยินยอมหรือไม่ เอาไม่ยินยอมนะคะถึงจะยินยอมก็จริงแต่ว่าผิดกฎหมายเพราะว่าเด็กๆนั้นอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะเขาเรียกว่ายกเว้นผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ไม่ได้ผู้ใหญ่ก็เรียกว่าได้ถ้าเกิน20แล้วนะคะก็เรียกว่าไม่เป็นไรค่ะกาเรียกว่า,าจะใช้คําพูดยังไงดี <S <S อ่าก็เรียกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ดีกว่านะคะแต่ถ้าเรื่องของเด็กๆนั้นไม่ได้นะคะจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็คือหรือว่าในเรื่องของการแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะจะเป็นเรื่องของ การมีครอบครัวหรือว่าสร้างครอบครัวก็ไม่แปลกค่ะแต่สําสหรับในวัยของเด็กๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างยิ่งนะคะการล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าจะเป็นทางคําพูดนะคะคำพูดในเรื่องของคําพูดก็เรียกว,ว่าคําพูดสองแง่สองงามนะคะหรือว่าพูดชักชวนไปในทางที่ไม่ดีนะคะชวนไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าชวนไปทานขนมหรือว่าให้ก็เรียกว,ว่าให้แบบควรแปลงหน้าให้ของเรานะคะเด็กๆควที่จะรับหรือเปล่าเอ่ย เอาไม่รับนะคะไม่รับไม่ควรที่จะรับอย่างยิ่งนะคะอย่างที่บอกก็คืออย่างกรณีที่เราเกลินกันแต่ตอนแรกนะคะก็คือกลับบ้านมืดค่าอันนี้น่ากลัวนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเมื่อเราเลิกเรียนแล้วนะคะควรจะรีบให้ผู้ปกครองนั้นมารับนะคะหรือว่ารถประจำนะ,ะไม่มัวแต่ทะเลถลายอยู่นะคะตอนนี้ที่โรงเรียนวังก็มีกิจกรรมก็คือตอนเย็นก็คือมีแค่วงโยนะคะ หรือว่าดนตรีถาสากลนะซึ่งเด็กนักเรียนป .3 รัหนึ่งมีใครอยู่กิจกรรมวงโยไม่คะลูกมีหรือไม่มีคะไม่มีนะคะฉะนั้นเอาห้องสามมีคนเดียวพัสกรอยู่วงโยเหรอคะลูกนะคะมีแค่คนเดียวเห็นไหมคะชั้นป .3 เอาทำอะไรเอ่ยอยู่วงโยทำอะไรเอ่ยทำอะไรนะเป่าแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะชัยยพรน่ะ แล้วยกมือทําไมอะลูกนะ,ะน,ะ,ะ,นะ,ะวงโยนะ,ะก็คือวงโยธวาทิตหรือว่าดนตรีสาคูเนี่ยไม่เป็นไรรอเพื่อนด้วยนะคะใครเสร็จแล้วก็วางนินสอนะค่ะวางดินสอลงคุณจะได้รู้ว่าเด็กๆนั้นมีใครบ้างที่ว่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนไปทางด้วยนะคะการล่วงละเมิดทางเพศเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะคะค่อนข้างจะมีข่าวเยอะนะคะอย่างที่ครูเกินไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะไม่ว่าจะกการล่วงละเมิดทางเพศผู้ชายนะคะหรือว่าเด็กผู้หญิงนะคะเดี๋ยวนี้ ะะมีเยอะแยะมากมายนะคะฉะนั้นนะคะเด็กๆก,ก็ต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองนะคะเพราะว่าเอเขาเรียกว่ามีทั้งคนดีแล้วก็คนที่ไม่ดีนะคะอยู่ในสังคมนี้นะคะถ้าเจอคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีเราก็ควรที่จะเดินหลีกเลี่ยงไปไกลๆห่างๆนะคะระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะลูกเพราะว่าอันตรายนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อถ้าเด็กๆนั้นประมาทนะคะยิ่งว่า อย่างนิทานอย่างปลาทองเนี่ยโชคดีนะปลาทองก็เจอคนดีนะหรืออย่างแมวเนี่ยเป็นคนดีหรือว่าเป็นสัตว์ที่ดีนะถ้าแมวนั้นปกติแมวชอบกินปลาไหมคะลูกออชอบกินปลานะแสดงว,ว่าแม่แมวนั้นเป็นคนดีนะาพาไปนะพาไปส่งแล้วไปรับกลับนะแทนที่อมไว้ในปากอาจจะกลืนลงไปกันเลยก็ได้ใช่ไหมคะแต่วันนี้ครับปลาทองเ็าเป็นนะคะเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะฉะนั้นเด็กๆเวลาที่ ไป <S <S เปท,ท,ท viewers, like wow. ี่ยวนอกบ้านนะคะก็ต้องไปกับผู้ปกครองนะคะยานีไปเที่ยวตามลําพังนั่นเองนะคะบันทึกเสร็จหรือยังคะคัะเอ้าเด็กๆอ่านต่อเลยค่ะลูก ีนไม่ต้องบันทึกนะคะเพราะว่ามันจะยาวไปนิดหนึ่งนะให้เด็กๆนั้นทราบความหมายสักนิดนะไม่ว่าในเรื่องของอาจจะทําร้ายร่างกายนะหรือว่าจะคู่นะคะอาจจะได้รับบาดเจ็บนะคะฉะนั้นน,นี่ก็คือความหมายของการถูกล่วงละเมิดทางเพศต่อเลยค่ะลูก